โอ้ย ไปทำข้าวคลุกปลาทูกันครับ อันดับแรกนะครับ ทอดปลาทูจ้ะ คนจะเรียกว่าข้าวแมวบ้าง ข้าวคลุกปลาทูบ้าง อะไรก็แล้วแต่จะเรียกเลยนะครับทุกคน ปลาทู เหลืองกรอบแล้วนะครับ ก็ตักขึ้นพักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะเนื้อกัน ทอดกุ้งแห้งกันต่อนะครับ ต่อไปนะครับ มาทำน้ำยำกัน ใส่น้ำปลาลงไปนะครับ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนิดนึงนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ น้ำยำเดี๋ยวเราจะเอาไปคลุกข้าวกัน บางคนก็ใส่พริกผงลงไปได้นะครับ ถ้าใครชอบกินเผ็ดๆนะครับ เอาข้าวใส่ลงไปจ้ะ นี่น้ำซอสของเราเทลงไป คลุกนะครับ ต่อไปนะครับ ใส่ปลาทูลงไป ใส่กุ้งแห้งลงไป นี่ ใส่พริก ปั๊บ ใส่หอมแดง ใส่ทุกอย่างลงไปให้หมดอะ นี่เรียบร้อย ข้าวแมวหรือข้าวคลุกปลาทูของเรานี่ทุกคนน่ากินมาก มีความกรุบกรอบของตัวนี่กุ้งแห้ง อ่ะ มาชิมกัน นี่ลองมาชิม อื้อหือ น้ำลายแตก ชิมครับนี่ อื้อหือ โคตรอร่อย